นับจากปี 2542 จนถึงปัจจุบัน รถไฟฟ้าได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในรูปแบบการเดินทางที่ตอบโจทย์ความต้องการคนฝั่งพระนครได้อย่างลงตัว แต่กรุงเทพมหานครยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ด้วยเล็งเห็นว่าพื้นที่ฝั่งธนบุรียังขาดโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนที่เชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้เดินหน้าพัฒนาระบบรถไฟฟ้าสู่ฝั่งธนบุรี ขยายเส้นทางแห่งความสุขให้เชื่อมโยงทั่วถึงกัน เริ่มต้นจากรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีลม จากสะพานตากสิน วงเวียนใหญ่ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีรถไฟฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมโยงพื้นที่สองฝั่งมหานครให้เป็นหนึ่งเดียว และกรุงเทพมหานครยังต่อขยายความสะดวกสบายให้ชาวฝั่งธนเดินทางเข้าถึงย่านใจกลางเมืองด้วยรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีลม ช่วงตากสินเพชรเกษม ซึ่งได้เปิดให้บริการโดยไม่คิดค่าโดยสารไปแล้ว 2 สถานี จากสถานีโพนิมิตรถึงสถานีตลาดพลู ตั้งแต่เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2556 และพร้อมเปิดให้บริการครบทั้ง 4 สถานีในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ไม่เพียงเท่านั้น กรุงเทพมหานครยังมุ่งมั่นเดินหน้าขยายโครงข่ายรถไฟฟ้า ให้ครอบคลุมสู่ย่านธุรกิจใหม่ ทำเลทองของฝั่งธนบุรี ด้วยโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีลม เพชรเกษม ตลิ่งชัน ด้วยระยะทาง 7 กิโลเมตร ผ่าน 6 สถานี เพื่อให้บริการด้านการเดินทางอันรวดเร็ว แสนสะดวกสบายแก่ชาวธนบุรี และเสริมศักยภาพรองรับการเติบโตของเมืองฝั่งธน รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายเพชรเกษมตลิ่งชัน จะช่วยให้ประชากรกว่า 70,000 ครัวเรือน กว่า 200,000 คน ในพื้นที่เขตภาษีเจริญ และตลิ่งชัน ได้สัมผัสการเดินทางที่แสนสะดวกสบาย ประหยัดเวลา เข้าถึงใจกลางเมืองได้ในเวลาเพียง 35 นาที ยังเชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟฟ้า 4 สายทาง เติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง โดยคาดว่าเมื่อเปิดให้บริการในปี 2562 คาดการณ์จะมีผู้โดยสารมากถึง 78,000 คนเที่ยวต่อวัน และผู้ใช้บริการจะเพิ่มขึ้นเป็น 88,000 คนเที่ยวต่อวัน ในปี 2572 และ 121,000 คนเที่ยวต่อวัน ภายในปี 2582 กรุงเทพมหานครมีโครงการที่จะเริ่มออกแบบรายละเอียดรถไฟฟ้าสายนี้ภายในปี 2558 และดำเนินการก่อสร้างในปี 2559 ถึง 2561 เพื่อให้พร้อมเปิดให้บริการได้ภายในปี 2562 รถไฟฟ้าส่วนต่อขยายช่วงเพชรเกษมตลิ่งชัน จะเป็นเส้นทางความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวกรุงเทพในทุกพื้นที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เชื่อมโยงสองฝั่งนครเป็นหนึ่งเดียว และนี่คือความมุ่งมั่นของกรุงเทพมหานคร ในการสร้างเมืองหลวงแห่งนี้ ให้เป็นมหานครที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนสำหรับทุกคน